เหนียวตี้เฮานึ่งเสร็จใหม่ๆ ก่ำลังฮ้อนๆ เจ้า เฮาจะตักใส่ในนี่ไปเลยเจ้า ตักใส่ประมาณ หื้อมันท่วมกะทิเจ้า พอแล้ว เฮาก็คนส่วนผสมหื้อเข้ากั๋น นี่เป๋นขั้นต๋อนก๋านมูนข้าวเหนียวเจ้า ผสม ผสม คน คนหื้อข้าวเหนียวของเฮาเข้าไปในกะทิตี้เฮาผสมเรียบร้อยแล้ว คนไปเรื่อยๆ หื้อมันเข้ากั๋นดี เมื่อเฮาคนส่วนผสมเข้ากั๋นเรียบร้อยแล้ว เฮาจะทำก๋านปิดฝาไว้ ละไว้ประมาณ 15 นาทีเจ้า แล้วรอกำเจ้า แล้วก็จะมาเปิดฝาดูว่าส่วนผสมของเฮาตี้เยียะข้าวเหนียวมูนวันนี้จะสวยงามแค่ไหนเจ้า ได้ตี้แล้ว เฮาจะมาทำก๋านเปิดผ่อว่า โอ้โห มันจะสวยก่อ ปรากฏว่ามันสวยงามต๋ามท้องเรื่องเจ้า ก็เถิงขั้นต๋อนตี้กิ๋นเจ้า ชิมผ่อว่าจะลำก่อ คนก่อนเจ้า อันดับแรก คนก่อน สวย ข้าวเหนียวสวยเจ้า เดี๋ยวเฮาจะตักมากิ๋นแค่ตี้ชิมบะม่วงของเฮาก่อน วันนี้เฮาได้บะม่วงเป๋นบะม่วงพิมเสนโบราณเจ้า เหลืองสวยงามอร่ามเจ้า หายากเจ้า บะม่วงพิมเสนบ่ค่อยมีหื้อกิ๋นแล้วเจ้า เป๋นพันธุ์โบราณพื้นเมืองเจ้า ชิมข้าวเหนียวกับบะม่วง หวานๆ หอมๆ บะม่วงหวาน ข้าวเหนียวมูนมัน เก็มพอดีเจ้า กลมกล่อม บะม่วงพิมเสนโบราณ สุดยอดเจ้า หอม หวาน อื้อหื สุดยอดเจ้า ลำขนาดเจ้า วันนี้ขอตั๋วลาไปก่อนเจ้า แล้วพบกั๋นใหม่คลิปหน้า คอยติดต๋ามว่าจะเยียะหยังหื้อเพื่อนๆ ได้ผ่อแหมเจ้า วันนี้ต้องขอตั๋วลาไปก่อนเจ้า อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามหื้อช่องตระเวนฮันแน้วตวยเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบายเจ้า